เอฟ ซี ตกเบ็ดทุกคน มันนี้บอกมาหาตีเบ็ดครับ มากับพานไงครับมื้อนี้ มากับพาน พานเตี๋ยวครับ เราเบิ่งเด้อว่าสิหมานบ่ ครับมากับลูกพี่ไงครับมื้อนี้ ผู้กองเตี๋ยวครับ กำลังปั่นอยู่
ปันปันปลา เส้นละปลา
ไม้เป็นแบบนี้นะครับไม้
แรงปลา
กัดบ่ วังมันอยู่หุ่นนี่เนาะ
นะ
วังมันอยู่ลงลางหุ่น
เอาไปอยู่บ่
เอ้าคือมาอยู่ปีไก่นี่
มันแล้วมึง มึงมัน
ปีไก่บ่มีไม้มาเป็นบ่
มันหินมัน
เออ
เฮ้ยมันมีไม่ขวาง
ปีไก่บ่มีเด้ล่ะ
มันมี
หรือเฮาย่างไป
เขาบอกอ้อมหมอมัน
อืม เราชมผลงานนะครับ
หัวแบบ
มาครับหมายรับโอ้โหปลา โถมหัว หมายรับครับหมายรับ ปลาสวมหัว มาครับหมายยังสวยเลยครับ แต่ยังไม่ได้โตเลยครับมื้อนี้ พามาเทศไงเงียไม่เพิ่นครับ โอ้ยเสียง เล่าใจขนาด อาจารย์ใหญ่ได้แล้วครับแต้มแต้มสองวันนี้
สาม
สามแล้วโอ้ หมดแล้วครับ
โอ้ยอยากอาย
ไอ้ให้ยังล่ะ
ตัวน้อยโพด
ปล่อยครับตัวนี้
ไปไป
ปล่อย
ไปลง
ปล่อยลงถุง
โอเคครับ
ครับ ครับแต้มแรก ใส่งามครับ ก็ดีครับ ขีดสองขีดครับรุ่นนี้ คนละถุงแล้ว ส่วน ถุงหนาหนักอยู่หรอครับถุงหนา หนักน้ำหรือหนักอย่างงู้นี่หนักน้ำหรือหนักป่า <laughs> มาแล้วครับบักใหญ่มาแล้ว โอ้ นี่ครับ แต้มสามครับ โอ้ สวยงามครับสวยงาม ครับแต้มสี่มาแล้วครับแต้มสี่ รุดบักไงครับอาจารย์ว่าเมื่อกี้นี่รุดบักไง หมายสุดท้ายครับ มาสรุปผลงานครับมือนี่ นี่ของผม เจ็ดตัวนี่ อืม หนึ่ง หาแต้มครับมือนี่ ครึ่งมือครับไปมือนี่ หอยเตี๋ยวครับนี่ สายมัดแบต สายชาร์จแบตคนนี้ สายถุงปลา <laughs> อึดน้ำมัดโพด นี่ตัวครับ โอ้ เต็มถุงคือกันนะครับ หกเจ็ดแต้มครับ แต้มรวมสิบกว่าตัวอยู่ครับ สองถุงนี่ นะครับพอคลิปหน้าครับนี่ครับ สุดท้ายกำลังจะกลับบ้าน ต้นไม้ ก่อนคลิปหน้าครับ นี่ครับ